สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแอมและก็น้องพลอยนะคะ ที่โชว์รูมเบนซ์ยูสคาร์สาขาลาดพร้าว 112 นะคะ และวันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นรถอะไรคะน้องพลอย
ค่ะ เป็นรุ่น GLC นะคะ 250D 4MATIC นะคะ W253 ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นปี 2015 นะคะ จดปี 2016 ค่ะเป็นรุ่นฮอตรุ่นฮิตนะคะ
ค่ะ
แบบมาลงโชว์รูมนะคะ มาไวไปไวมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่ามากี่รอบนะคะก็ไปเร็วมากเลยนะคะอยู่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีลูกค้าเข้ามาสอบถามกันเยอะมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นดีเซลล้วนนะคะ แล้วไมล์ของเขานะคะ อยู่แค่เท่าไหร่คะน้องพลอย
ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 80,000 ต้นๆนะคะ แล้ว
ถือว่าน้อยมากเนาะ
ใช่ค่ะ น้อยมากๆ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะคะ เฉลี่ยอยู่ประมาณ 14 กิโลลิตรเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ สามารถวิ่งไปได้อย่างสบายๆเลยนะคะ เพราะว่ายางนะคะ เราเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะคะ เป็นยางนะคะ ปี 2019 ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยางใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็รถสภาพเหมือนใหม่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในนะคะ ว่าจะใหม่แค่ไหนค่ะ
ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ชมข้างในกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนอะเป็นไงใหม่มาก
ค่ะ ใช่ค่ะเบาะก็แทบจะไร้รอยเลยนะคะ แล้วก็สภาพเบาะก็ดูใหม่มากด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาอยู่ที่ราคากันดีกว่า
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ดีคะน้องพลอย
ค่ะ ค่ะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,250,000 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โห เรียกได้ว่าราคานี่ไม่ได้สูงเลยนะคะ ถ้าเทียบกับสภาพรถตอนนี้แล้วนะคะใหม่กิ๊บกิ๊บขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมนะคะ
ค่ะ
กับขับปีนี้นะคะผ่อนอีกทีปีหน้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พร้อมหมอแคมเปญพิเศษนะคะ ดาว 0%นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อยากรู้ว่าแคมเปญดีๆมีอะไรอีกนะคะก็รีบทักพวกเราเข้ามานะคะ
ค่ะ
ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคันไหนฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวยมากเนาะ
สวย
ได้เลยได้เลย